สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาในช่วงยามบ่ายๆยามแลงนะครับเนาะแดดลมลมตกนะครับสำหรับในเมื่อนี้ก็มีแดดนะครับในช่วงยามมื้อเช้าแล้วก็ยามบ่ายนะเบิดมื้อเลยนะครับเนาะนะครับแต่ว่าก็มีลมโชยนะครับมีลมโชยนะครับเนาะก็มีอากาศเย็นนะครับเนาะในช่วงยามมื้อเช้าแล้วก็ยามช่วงยามมื้อแลงเนาะนะครับผมเอาในช่วงนี้อากาศก็เริ่มสิเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับฝนฟ้าก็ลดลงนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาก็สิไปที่ หลักร้อยนะครับเนาะเอาไปที่หลักร้อยนะครับ เฮาก็ลงคู่เด่นให้เพื่อนๆไปนะครับผมแล้วเนาะนะครับแต่ก็ยังบ่ทันฟันธงยังบ่ทันเด่นปานใดนะครับก็เป็นคู่ชุดเด่นแต่ว่ายังชุดน้อยคู่อยู่นะครับเฮาให้ไปคุดชุดละสิบสองคู่ชุดละแปดคู่นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวนะครับเฮาจังค่อยมา จับคู่เด่นนะครับว่าคู่ใดจะเด่นนะครับใน เลขสองตัวบนนะครับ สำหรับในคลิปนี้เฮาสิมาเบิ่งหลักร้อยเนาะนะครับหลักร้อยนะครับผมเฮาสิใส่เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะเป็นสูตรใหม่ สูตรใหม่ในงวดที่ผ่านมานะมันมีเลขอยู่สามสูตรนะครับในหลักร้อยเนาะนะครับมันมีเข้าอยู่หนึ่งสูตรนะครับในหลักร้อยนะครับ เนาะหลักร้อยของเฮาในงวดที่ผ่านมานั่นบ่มีเนาะนะครับนี่ก็คือหลักร้อยในงวดที่ผ่านมานะครับสามสูตรนี้ก็หลุดทั้งหมดเลยนะครับหลุดทั้งหมดเนาะ นะครับอ่าหลุดทั้งหมดเดี๋ยวเฮาสิไปที่สูตรใหม่ทั้งหมดเลยในงวดนี้นะครับ นะครับเนาะในงวดนี้มีเลขสองสูตรนะครับเดี๋ยวเราสิไปที่สูตรใหม่ทั้งหมดเลยทั้งสองสูตรเลยนะครับไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับเนาะไปสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเป็นเลขห้าตัวเนาะเป็นเลขห้าตัวนะครับในสูตรหลักร้อยนะครับเนาะ หลักร้อยนะครับในสูตรนี้การเดินยี่สิบห้างวด นะครับนี่คือหลักร้อยในสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นเลขห้าตัวเนาะ นะครับการประมวลผลของเรานะครับมาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับ แสนหมื่นสิบบนนะครับแล้วก็หน่วยสอง สิบสองสองครั้งเอ้ยสิบสามสองครั้งหน่วยสามหน่วยสี่บวกสองคงที่ได้เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่งบวกสองในเลขชุดนี้ได้เลขห้าตัวนะครับในงวดที่หนึ่งนี่นะครับเราก็ นะครับแสนก็คือเลขเจ็ดนะครับ หลักหมื่นคือเลขสี่สิบบนคือเลขห้า หน่วยสองเลขห้าอีกนะครับเนาะแล้วก็สิบครั้งที่สามเลขหนึ่งสองเทียได้สองนะครับหน่วยสามก็เลขเก้านะครับแล้วก็หน่วยสี่ก็เก้านะครับบวกสองคงที่นะครับอันนี้สูตรที่หนึ่งสูตรตั้งแต่เก้าห้าหนึ่งเนาะตั้งแต่เก้าห้าหนึ่งนะครับ นะครับเก้าห้าหนึ่งนะครับเนาะในผลการออกสลาก เจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่งนะครับ นะครับเนาะ นะครับเจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่งหกสาม เก้าหนึ่งสามนะครับ หกสามเก้าหนึ่งสามครับสามสามห้านะครับ แล้วก็จะเป็น เก้าห้าหนึ่งสามสามห้าครับ สามสามห้า แล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งเก้า แล้วก็สามสี่เก้าสามสี่เก้าเนาะนะครับการออกสลากนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ ในวันนี้นะครับเนาะเข้ากับประมวลผลออกมานะครับบวกกันเลยนะครับเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกหกบวกห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามสามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่งหนึ่งบวกสองเป็นสามได้สามสามบวกสองเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกสองเป็นเก้าสามห้าหกเจ็ดเก้าเนาะนะครับ นะครับเนาะในสูตรนี้ก็ เรียกว่าเก้าเก้า ศูนย์นะครับเลขเก้ามานะครับในหลักร้อยนะครับเนาะงวดต่อมานะครับศูนย์สองสามสี่หกเลขศูนย์มาเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับหนึ่งสามสี่ห้าเจ็ด นะครับแล้วก็เลขเจ็ดมา ได้ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะครับเลขหามาออกหาสี่สี่งวดต่อมาหกแปดเก้าศูนย์สองเลขเก่ามาเนาะนะครับแล้วก็ศูนย์สองสามสี่หกเลขศูนย์มานะครับหนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดนะครับเนาะเลขสามมา สองสี่ห้าหกแปดเลขหกมาเนาะ แล้วก็ศูนย์สองสามสี่หกนะครับเลขหกมาอีกนะครับเลขหกนี่มาบ่อยมากเลยในช่วงนี้เนาะแล้วก็สองสี่ห้าหกแปดนะครับ แล้วก็เลขสี่ นะครับมาสามห้าหกเจ็ดเก้า นะครับแล้วก็เลขห้ามานะครับแล้วก็ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง เลขหนึ่งมาเนาะนะครับแล้วก็หกแปดเก้าศูนย์สองเลขหกมาอีกนะครับเนาะแล้วก็สามห้าหกเจ็ดเก้าเลขหามาเนาะ แล้วก็สองสามสี่ห้าเจ็ดหามานะครับห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหามานะครับ สามห้าหกเจ็ดเก้านะครับสามมาเนาะนะครับแปดศูนย์หนึ่งสองสี่ศูนย์มานะครับห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งแปดมานะครับสองสี่ห้าหกแปดหกมาสองสี่ห้าหกแปดอีกนะครับแล้วก็หกมาอีกนะครับแล้วก็งวดล่าสุดในสี่หกเจ็ดแปดศูนย์ สี่หกเจ็ดแปดศูนย์เนาะ นะครับเลขหกมาอีกนะครับหกมาถึงสามงวดเลยครับหกศูนย์หกหกหกสองแล้วก็หกศูนย์หกหกห้า นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะการประมวลผลของเราเข้าไปใส่หลักแสนนะครับตำแหน่งที่หนึ่งใช้หลักแสน นะครับ นะครับใช้หลักแสนนะครับหลักแสนก็คือ นะครับ หลักแสนก็คือเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดนะวางเลขเจ็ดเลยนะครับ วางเจ็ดนะครับหลักแสนนะครับนะนะครับ ต่อไปหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นคือเลขหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง สิบบนเลขหกนะครับเลขหก นะครับแล้วก็หน่วยสองนะครับหน่วยสองคือเลขสองสอง สอง นะครับแล้วก็สิบสามสองครั้งก็คือเลขเจ็ดสองเทียบเป็นสี่ ได้สี่นะครับแล้วก็หน่วยสามเลขเก้าเลขเก้าเนาะ นะครับแล้วก็หน่วยสี่นะหน่วยครั้งที่สี่คือเลขหกเลขหก เลขหกบวกสองคงที่นะครับ นี่คือหลักร้อยนะครับเนาะบวกกันเลย เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกหกเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสี่เป็นศูนย์หกศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกหกเป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดนะครับเนาะนะครับ นะครับก็จะได้ออกมาเป็นที่เจ็ดนะครับ เจ็ดนะเจ็ดแล้วก็บวกสองก็จะเป็นเก้า ครับเก้าบวกหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็จะเป็นสาม นะครับ นะครับเนาะตัวนี้นะครับก็จะได้เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสาม เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับ ในหลัก ร้อยนะครับในหลักร้อยนี่นะครับเนาะนะครับ ในหลักร้อยก็จะออกมาเป็นเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับผมในสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับ เอาวางตัวนี้เลยเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามในหลักร้อยนะครับ สูตรที่หนึ่งไปที่เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่ง สาม ต่อไปนะครับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนี่เป็นสูตรหกตัวนะสูตรหกตัว นะครับในสูตรนี้นะครับ สูตรหกตัวการประมวลผลนะครับเนาะนะครับ ใส่หลักแสนหลักหมื่นหลักสิบบนนะครับ ร้อยสอง ร้อยสามสองครั้งได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง นะครับผมนี่นะครับเนาะหลักแสนก็คือเลขเก้าหลักหมื่นเลขสี่สิบบนเลขเก้า นะครับร้อยสองเลขสามนะครับแล้วก็ร้อยสามสองครั้งก็คือห้าห้าเป็นศูนย์ นะครับตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับไม่มีค่าคงที่เนาะ นะครับ เก้าบวกสี่ก็จะเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกสามเป็นห้า ได้หานะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกสองก็เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกสองเป็นสองห้าหกแปดเก้าศูนย์สองหกตัวหกตัวเนาะ เลขออกไปที่หกศูนย์สามนะครับงวดนี้มาจากหกศูนย์สามเนาะ เลขหกมาที่หลักร้อยงวดต่อมา สองสามห้าหกเจ็ดเก้าก็เลขหกมานะครับ งวดต่อมาเก้าศูนย์สองสามสี่หก เลขสี่มานะครับงวดต่อมาสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะครับเลขหามาเนาะ งวดต่อมานะครับหนึ่งสองสี่ห้าหกแปด นะครับเลขหนึ่งมานะครับ นะครับเนาะงวดต่อมานะครับ อ๋อกล่องไหนกับเทียงเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับเนาะหนึ่งสองสี่ห้าหกแปดหกมาเนาะนะครับงวดต่อมาศูนย์หนึ่งสามสี่หกสี่ห้าเจ็ด ห้ามา งวดต่อมาแปดเก้าหนึ่งสองสามห้าหามาอีกนะครับ แล้วงวดต่อมาสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหามาเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดสามมา งวดต่อมาศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดอีกได้ตัวเดิมเนาะแล้วงวดต่อมาห้าหกแปดเก้าศูนย์สองแปดมาเนาะ งวดต่อมาเก้าศูนย์สองสามสี่หกเลขหกมาอีก สองงวดต่อมาสองสามห้าหกเจ็ดเก้าหกมาอีกงวดล่าสุดนี่ได้หนึ่งสองสี่ห้าหกแปดหกมาอีกนะครับ หกมานะครับติดกันเลยถึงสามงวดนะครับนะนะครับ สำหรับ อ่าหลักร้อยนะครับเนาะนะครับ แล้ววันที่นี่สำหรับในวันนี้นะครับเนาะเราประมวลผลนะครับ โดยการใช้หลักแสนนะหลักแสนก็คือเลขเจ็ดนะเลขเจ็ดเนาะ ครับหมื่นหลักหมื่นคือเลขหนึ่งเลขหนึ่ง นะครับสิบบนเลขหกนะครับ เลขหก นะครับ แล้วก็ร้อยสองเลขแปดนะครับเลขแปด นะครับ แล้วก็ ร้อยครั้งที่สามสองครั้งก็คือเลขศูนย์นะศูนย์สองเทียก็ได้ศูนย์ ได้ศูนย์นะครับ บวกกันเลยนะครับเนาะในส่วนนี้นะครับ เจ็ดบวกหนึ่งก็จะเป็นแปด นะ แปดบวกสี่แปดบวกหกเป็นสี่ สี่บวกแปดก็เป็นสองได้สอง ได้สอง สองก็เหมือนตัวนี้สองไปอีกหนึ่งเป็นสาม ไปอีกสองเป็นห้า นะครับแล้วก็ไปอีกหนึ่งเป็นหก ไปอีกหนึ่งเป็นเจ็ดไปอีกสองเป็น เก้านะครับได้สองสามห้าหกเจ็ดเก้า นะครับในหลักร้อยสูตรที่สองเนาะนะครับ สองสามห้าหกเจ็ดเก้าเทียบเลยนะครับเทียบเลย นะครับสองสามห้าหกเจ็ดเก้าสอง สาม ห้า หกเจ็ด เก้าตัวนี้มันก็จะมี นะครับหกตัวเนาะ ตัวที่ชนนะครับเนาะก็จะมีเจ็ด เจ็ด แล้วก็เก้า เก้าเนาะ นะครับแล้วก็ ศูนย์ไม่มีหนึ่งไม่มีมีแต่สาม นะครับได้ไปที่ เจ็ดเก้าสามนะครับนะครับในหลักร้อยนะครับ ได้เจ็ดเก้าสามนะครับนะครับ สามตัวนะครับเจ็ด เก้า สามนี่คือหลักร้อย สามตัวนะครับ สามตัวเด่นเลยหลักร้อยนะครับเจ็ดเก้าสามเนาะนะครับ ถ้าเจ็ดเก้าสามนะครับเนาะ เจ็ดเก้าสาม ถ้าเอามาเทียบใส่กับมาครบสามตัวบน นะครับเอามาเทียบใส่กับมาครบสามตัวบนมาครบสามตัวบนเนี่ยมันก็มาสามตัวบนทุกงวด นะครับนี่ตัวนี้มาสามตัวบนทุกงวดนะครับ ถ้าเอาเสียมาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเนาะมันก็จะมีเจ็ดกับเก้านะครับตัวนี้มันเจ็ดเก้าสามเนาะ นะครับเจ็ด เก้าสาม นี่คือหลักร้อย นะครับหลักร้อยเลยตัวนี้นะครับ นี่หลักร้อย นะครับหลักร้อย มีสามตัวนี้หลักร้อยเนาะนะครับ ถ้าเอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับมันก็จะมี ตัวนี้ถ้าถ้าสูตรนี้นะครับจะมีเจ็ดกับเก้าไม่มีสาม นะครับถ้าเอามาเทียบใส่สูตรนี้มีสามตัวเลยเจ็ดเก้าสาม นะครับถ้าเอามาเทียบตัวที่ชนนี่ได้เจ็ดกับเก้าสองตัวนะ มีเจ็ดกับเก้านะครับหลักร้อยเนาะ เจ็ดกับเก้า ในเจ็ดกับเก้านะครับเพราะฉะนั้นก็เอาทั้งหมดนี้เลย นะครับเจ็ดเก้าสามนะครับ นี่คือหลักร้อยโดยตรงนะครับตัวนี้มันเป็นเลขมาครบสามตัวบน นะครับสามตัวบนนะครับ ถ้าหลักร้อยมันมีสามตัวนะครับ ถ้ามันมีสามตัวนี่นะครับเราก็จะเอาหลักร้อยมาใส่นะครับ เอาหลักร้อยมาใส่ในมาครบนะสามตัวบนเนาะ อันนี้มาครบสามตัวบนถ้าเอาหลักร้อยมาใส่ นะครับมันก็จะเป็น เจ็ดนะครับเนาะเอาหลักร้อยมาใส่เจ็ด เอาหลักร้อยนะครับเนาะเจ็ด เจ็ด เจ็ด นะครับแล้วก็เจ็ด เจ็ด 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 เจ็ดแล้วก็เจ็ด นี่คือหลักเจ็ด นะครับถ้าเป็นหลักเก้านะครับเนาะถ้าเป็นหลักเก้าก็จะเป็น เก้าเจ็ดแปดนะครับถ้าเป็นหลักเก้าเนาะนะครับ ถ้าเป็นหลักเก้านะครับ นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับถ้าเอาหลักร้อยมาใส่ นะครับอันนี้หลักเจ็ด นี่หลักแปดนี่หลักเก้าเนาะอันนี้หลักสาม นะครับนี่สามตัวบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามตัวบนก็จะเป็นแบบนี้ นะครับถ้าเอามาใช้ครับเลขมาครบ นะครับมาครบ สามตัวบนนะครับเนาะมาครบสามตัวบนแต่ว่ามาครบสามตัวบนมันจะไม่มีสามนะครับมันจะมีแต่เจ็ดกับเก้า ในหลักร้อยชนเจ็ดกับเก้าเจ็ดกับเก้าสองตัวนะครับเจ็ดกับเก้านี่เป็นหลักร้อยนะเจ็ดกับเก้าสองตัวไม่มีสามนะครับ นี่นะครับเนาะ ถ้าเขาจับหมดแล้วมันจะมีอยู่สองชุดนี่สองชุดนี้ นะครับก็คือเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เก้านะครับนี่คือหลักเจ็ดนะครับ ถ้าเป็นหลักเก้านะครับก็จะเป็นเก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดศูนย์นะครับเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าแปดศูนย์ เก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าแปดเก้าเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้านะครับ นะครับเนาะนี่นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ นะครับ นะครับเนาะนะครับผมก็ได้เห็นว่าเป็นแบบนี้นี่คือหลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยนะครับนะครับในงวดนี้ได้สามตัวนะครับหลักร้อย เจ็ดเก้าสามนะครับเป็นสูตรที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะนะครับทั้งสองสูตรเอามาเทียบชนกันแล้วนะครับได้เลขสามตัวในสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสูตรห้าตัวนะครับสูตรห้าตัวเดินยาวนะครับ เดินยาวแบบนี้เลยนะครับสูตรห้าตัวเนาะ เดินยาวนะครับ จนว่ามาหอนงวดล่าสุดนี่นะครับ ก็ไปที่เลขหกเลยนะครับเลขหก นะครับการเดินของตัวเลขนะครับเนาะก็จะไม่ไกลจากตำแหน่งเดิมนะครับการเดินมันจะเดินมาแบบนี้นะครับเดินมาแบบนี้นะครับก็จะเป็นมาแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสามสามตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสามตัวนี้ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสามตัวนี้ ในงวดนี้นะครับตัวนี้ นะครับมาที่นี่เลยมาที่ตรงนี้เลยนะครับเนาะตรงนี้เลย นะครับแล้วก็จะอยู่ในประมาณโซนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเจ็ดกับเก้ามีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นหลักร้อยมากที่สุดเพราะว่ามันอยู่ใต้ใกล้ตำแหน่งเดิมนะครับเจ็ดกับเก้าสองตัวนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเอกเสียไว้เพียงเท่านี้นะนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นเพื่อนนะครับเนาะนะครับได้หลักร้อยลงไปแล้วนะครับที่สามตัวเจ็ดเก้าสามสองสูตรเดินดีเดินต่อเนื่องนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งและสอง ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเอกเสียไว้เพียงสำเนียงกศิลาเพื่อนไปเลยเนาะนะครับผมเอานะครับตรงนี้ไม่ใช่ไปพร้อมกันเอาสำหรับเราพัฒนานะครับเนาะสำหรับเราพัฒนากลับไปที่ช่องนาบุญคนเดิมสรุปให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเราพัฒนา นาบุญคนเดิม Channel นะครับเนาะช่อง YouTube นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอานะครับสำหรับในคลิปนี้เจอเพียงสำเนียงกศิลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ